ครับหลังจากที่เรา ใส่มาได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ นี่แหละครับพริกก็เริ่ม เขียวงามขึ้นมาแล้วครับดก
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมพริกครับว่ามันเป็นจั่งใดกับพริก คือต้นมันเขียวก็มีครับ แต่ว่าต้นที่ ใบหยิกใบงอก็มีครับ ใบหยิกใบงอ คือมันมีเพลี้ยเข้ามาทำลายมันครับ แต่ว่าเพลี้ยมันเหลียวบ่เห็นหรอกครับมันอยู่ข้างในครับ นี่ครับเกิดอาการใบหยิกใบงอใบเหลือง แม้แต่ดอกก็แทบสิบ่มีครับ ต้นแถวนี้ครับใบหยิกใบงอคือกันครับ นี่ครับใบมัน แบบนี้ทำให้ต้นพริกบ่เจริญเติบโตครับ เพราะใบมันบ่มี แถวนี้ก็คือใบเหลืองครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาหาวิธีการ แก้ปัญหาพริกใบหยิกใบเหลืองครับ ว่าจะมาทำกันแบบใดครับ มา ชมวิธีการทำไปนำกันครับ นี่ครับคือวัตถุดิบจะใส่ในวันนี้ครับ คือผงซักผ้าครับ นี่คือน้ำซาวข้าวครับที่เฮาได้จากการ มาเขา หุงหาอาหารล่ะครับ ที่เฮาลองไว้เพื่อว่าจะ มาทำปุ๋ยสั้นยอดครับ นี่คือขี้เถ้าถ่านครับเพื่อว่ามาใส่ เหง้าของมะพริกครับเพื่อว่า ไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลง บ่ให้มา ทำลาย พืชผักของเฮาครับ เพราะว่าสาเหตุที่ พริกเน่าเกิดจากแมลงวันทองเจาะ ลูกพริกครับ ก็เลยจะเอาขี้เถ้าถ่านครับมาใส่โคนต้นของพริกครับ แต่ว่าผมจะทำ ก่อนอื่น คือ นี่แหละครับ ใส่ผงซักผ้า ไปก่อนครับ นี่นะครับประมาณ เครื่องซ้อนนะครับ เพื่อว่าจะไปสีดพ่นทางใบก่อนครับ ใส่น้ำลิตรหนึ่งครับ สีดก่อน ถ้า พริกของพี่น้องหลายก็ใส่หลายกว่านี้ครับ เพิ่มปริมาณไปตามส่วนที่เฮามีอยู่แล้วครับ แต่ว่า พริกผมบ่หลายปานใดครับ ผมเลยใส่แค่ ลิตรหนึ่งครับ ครับ สีดพ่นไปเลยครับต้นที่ มันใบหยิกใบเหลือง ใบงอ มันจะแก้ปัญหาได้ ดีอีหลีครับ เพราะว่ามันเพลี้ยทำลายมัน แต่ว่ามันบ่เห็นเพลี้ยครับ เพลี้ยมันซ่อนโตอยู่ข้างใน เราจะมองโดยตาเปล่าบ่เห็นนะครับ นี่ครับยอดมันเบิดเลยครับ เพราะว่าถูกเพลี้ยทำลาย ครับหลังจากเฮาสีดพ่นไปทางใบแล้วเฮาเติม นี่แหละครับ ใส่น้ำซาวข้าว ลดลาดเข้าไปโคนต้นของพริกครับ ต้นละแก้ว คือเพื่อว่ามันจะเพิ่มธาตุอาหารแล้วก็ ให้ดินร่วนซุย ราก เดินดีครับ เพราะว่ามัน ทำให้ เร่งราก ดินร่วนซุยครับ ถ้าพี่น้อง ดูใส่แห้งดีครับ ใส่ถูก เจ็ดวัน ยิ่งดีครับ ครับต้นอยู่ข้างใน สาดเข้าไปเลยก็ได้ครับ ยิ่งใส่ดูยิ่งดีครับ โดยที่เราบ่ได้เสียเงิน แม้แต่บาทเดียวครับ ครับหลังจากเรา ใส่น้ำซาวเขาไปแล้วคือต่อมานี่คือ ขี้เถ้าถ่านครับ โรยตาม โคนต้นของพริก เพื่อว่า มันจะ ป้องกันบ่ให้มดบ่ให้แมลง มาขึ้นครับ แล้วก็บ่เป็นเพลี้ยครับ แมลงวันทองก็บ่มาใกล้ครับเพราะว่ามันจะ ถือกลิ่นของขี้เถ้าถ่าน มันก็หนีครับ สาเหตุที่พริกร่วงครับ เกิดจากแมลงวันทองเจาะครับ มันเลย เน่าครับ เราก็เลยแก้ปัญหาแบบง่ายๆแบบประหยัดครับ แค่ขี้เถ้า บ่ได้ซื้อหาพอบาทหรอกครับ มีกันทุกบ้านครับ โรยใส่เลยครับ คือโรยใส่ตอน เย็นนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามารดน้ำใส่มันก็ขี้เถ้ามันจะ หายไปทำเป็นปุ๋ย ถ้าเราใส่ไว้ตอนเย็นตอนเช้าเรามารดน้ำมันจะทำให้ แมลงบ่มาใกล้ครับ พอเรามารดน้ำมันจะเป็นปุ๋ยอีกต่อหนึ่งครับ ทำให้พริกเรา เติบโตงามครับ นี่ครับคือประโยชน์ของขี้เถ้าถ่าน ใส่ไปได้ทุกต้นครับ เพิ่มธาตุอาหารให้พืชผักเรา ได้งาม เขียวทนครับ ผลบ่ร่วง สูตรง่ายสูตรประหยัดครับ ใบเขียวงามผลดกดี ดอก บ่ร่วง ผลบ่ร่วง ครับหลังจากที่เรา ใส่มาได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ นี่แหละครับพริกก็เริ่ม เขียวงามขึ้นมาแล้วครับดก แค่ ผงซักผ้าแค่ เครื่องช้อนครับ ฉีดพ่นก่อนก็ได้ผลแล้วครับ ทำให้ พริกขั่วเหนียว ผลดก เติมน้ำซาวข้าวลงไป แถมด้วย ขี้เถ้าถ่านครับแค่สามอย่าง ก็ทำให้พริกงามดกดีครับ ปราศจาก หนอนจากแมลงครับ ทำให้พริกบ่ร่วงบ่เน่าครับ ให้พี่น้อง เฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับว่ามันดีหรือบ่ สำหรับผมทำมาแล้วดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับคลิปหน้าผมจะหา เรื่องราว สาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผมขอบคุณครับ